บ้านชื่อ อานีซอ64จะ65แล้ว บ้านบางคนทีถนนวิเศษตำบลราวัยจังหวัดภูเก็ต
ภูเก็ต
ว่ามันคือปวดเมื่อยเขาทั้งสองข้างค่ะ คือเดินได้แต่ว่ามันปวดตอนทีนี้ก็ดูไปดูสนาที่ว่าสมุนไพรเบอร์หนึ่งคือสนใจแล้ววิธีการผลิตระบบพ่นใช่ไหมที่เป็น
ครับครับ
ใบเยอะ
อ่าฮะ
รู้สึกว่าไม่เหมือนของคนอื่น
อ๋อ โอเค
เลยก็ให้ลูกสาวก็ ลองสั่งมา
ครับ
ทานไปประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะมันรู้สึกว่า ดีขึ้นแล้วก็พอตื่นมานี่รู้สึกว่าแบบสบายอ่ะแบบนั้นเลยน่าจะถูกกับเราแหละนะเราเลยให้ลูกสั่งมาเรื่อยๆ
ครับผม
ก็ดีแหละคือไม่ได้ไปทานตัวอื่นเลยนะคือแล้วก็นั่นแหละคือทานจากนั้นมาเลยรู้สึกว่าร่างกายอ่ะ ดีหมดคือไม่ได้ ไม่มีอาการข้างเคียงอะไรไม่มีอะไร
อืมโอเค
ก็เลยนั่งทานมาตลอดแล้วก็เคยจะแนะนำให้น้องไงเขาน้องแบบเขามีอะไรอ่ะ เหมือนกับรูมาตอยด์เขามีเกาด้วย